ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับวันนี้เราจะมารีวิว deck กบกันบ้างนะครับผมแต่ผมจะเล่นคู่กับอาคาน่านะครับผมดังนั้นมันเลยรวมกันเป็น Arcana Frog นะครับผมเพราะว่าเราเล่น Frog กบมาเล่นด้วยนะโดยคอนเซปต์หลักของเรานะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมก็คือเราจะทำการปิด เกมโดยการใช้ Arcana Force The Light Ruler นะครับผมหรือบางครั้งอาจจะลง Obelisk แทนได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมความสามารถของกบที่เราจะใช้นะครับผมก็คือการนำกลับเข้ามาจากสุสาน นะก็จะมีนะครับผมตัวกบสวรรค์หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็นินจากบนะครับผมสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยนะในการอัญเชิญเข้ามานะครับและในขณะเดียวกันนะครับผมเราก็จะใช้ Swamp Frog เนี่ยเป็นการนำการ์ดนะครับผมจาก deck เนี่ยลงสุสานเพื่อจะทำการถมนะเพื่อถมให้เรียบร้อยและจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการอัญเชิญจากสุสานครับจากนั้นก็เรียบร้อยครับทำการบูชายัญลงมานะครับโดยอาคาน่าเนี่ยเราก็ถ้าเล่นอาคาน่านี่ก็ต้องเล่นคู่กับไซโออยู่แล้วนะ เพราะว่าเรามีความสามารถในการปรับเปลี่ยนนะครับผมโชคชะตาได้นะครับ โอเคตัว Arcana Force the Light Ruler นะครับผมเมื่อลงมาสนามเนี่ยจะทำการทอยหัวทอยก้อยใช่ไหมถ้าเกิดออกหัวนะครับผมทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้เมื่อไหร่ปุ๊บเราสามารถขุดการ์ด monster นะครับผมในสุสานนะในสุสานของเรานะครับผมเอาขึ้นมือนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้เราไม่ได้ใช้นะครับผมเราจะใช้เอฟเฟกต์ที่สองครับผมถ้าเกิดออกก้อยนะครับทุกครั้งที่มีการใช้การ์ดนะครับผมเล็งเป้าหมายนะ หรือเวทมนต์เอฟเฟกต์ monster อะไรก็ได้ครับผมหากมาในการเล็งเป้าหมายที่การ์ดใบนี้นะครับผมพลังโจมตีการ์ดใบนี้จะลดลง หนึ่งพัน และ cancel ความสามารถนั้นทิ้งทันทีนะซึ่งถ้าเกิดลดลงมากๆเนี่ยเราก็สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้ครับผม Reverse Trap ครับเปลี่ยนผลจากการลดเป็นเพิ่มและเปลี่ยนจากการเพิ่มเป็นลดซึ่งผลนี้จะไม่รวมถึงการคูณหรือการหารนะครับซึ่งก็การทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เพิ่มพลังโจมตีอลังการแน่นอนนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่ลดก็จะกลายเป็นเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะและในขณะเดียวกันสามารถเอาไว้แก้เผ็ดพวกวอร์ปดีได้ด้วยนะเนี่ยอ่าโอเคครับหลักๆของเราก็มีแค่นี้นะเอามาถมสุสานนะครับผมหน้าที่ถมสุสานให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ากบสวรรค์ก็เอากลับขึ้นมาส่วนฟิปฟ็อกก็มีหน้าที่ในการยื้อเกมนะครับผมให้เราอยู่นานขึ้นนะแล้วก็นินจากบก็มีหน้าที่ในการกลับมาจากสุสานนะครับอ่าไม่สามารถใช้ในการเป็น synchro ได้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะแล้วก็กักกับดักอีกใบหนึ่งนะครับผมสำคัญมากเลยแต่ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็การ์ดใบนี้ครับจะส่งผลให้กับ monster level สามนะธาตุน้ำครับผมสามตรงมานะครับผมหรือต่ำกว่าเนี่ย จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือผลของเอฟเฟกต์การ์ดครับดังนั้นเปิดใบนี้ใบเดียว turn นี้กบเราเป็นอมตะเลยนะครับอ่าพอกบเราเป็นอมตะปุ๊บเราก็สามารถจะใช้ในการบูชายัญ turn หน้าได้ด้วยนะครับ โอบลิกนะครับผมมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งก็คือทำการบูชายัญ monster สองตัวจากนั้นทำลายการ์ด monster ฝ่ายตรงข้ามควบคุมทั้งหมดครับแต่น่าเสียดายที่ใช้เอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถตีได้นะถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์นี้สามารถตีได้นี่คือมันจะเทพมากนะครับอ่ะว่าแล้วไปดู replay กันก่อนนะครับวันนี้ก็ส่วนถามว่า win rate นะ deck นี้ win rate ดีไหมนะครับผมก็รวมๆแล้วก็ลูกผีลูกคนนะครับผมชนะบ้างแพ้บ้างนะครับผมก็สม meme deck แหละนะนะครับผม ถ้าชนะส่วนใหญ่ก็คือจะชนะตรงที่การ์ดมันขึ้นมือนะครับผมแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันไม่ขึ้นขึ้นมาแล้วเจอพวกสาย โอ ที เค ก็จบเหเหมือนกันนะครับนะรวมๆแล้วก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ อ่านี่รู้สึกจะผิด deck นี่หว่าใช่ไหม อ่ะโอเคถูก deck นะครับ แน่นอนฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ยอมให้เราง่ายๆหรอกนะเพราะว่าตัวมันใหญ่ถ้าเกิดตีเข้าหนึ่งทีนี่คือมันไม่ใช่แค่ธรรมดาครับมันเจ็บหนักนะครับ อ่ะ โอเคนะครับเห็นไหมอันนี้ตานี้ขึ้นมือนะครับ หมอบการ์ดไว้สองใบนะครับผมเป็นการ์ดกับดักนะไว้ถมสุสานนะครับ เช่นโลบนะครับอ่าฝ่ายตรงข้ามเป็นสายของแบ็กเมเชียนครับ ลงมาเรียบร้อยนะครับเซอร์ circle นะครับผมเอาเวทมนต์ขึ้นมือนะ ตีเข้ามานะครับผมเราไม่ทำอะไรก็โม่กองอย่างเดียวนะครับ อ่าโม่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเข้า turn นะครับ ทำการรีมูฟครับอ่าเข้ามานะครับรีมูฟกบหนึ่งตัวลงสนามนะครับอัญเชิญ monster หนึ่งตัวครับนำ monster สามตัวลง The Light Ruler ได้ละ ถือว่าลงไวมากนะเพราะว่าเราลงสบายเลยนะ turn สองก็สามารถลง monster สิบดาวได้นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะ anti เวทมนต์กับดักพร้อมนะครับ อ่าอันนี้ออกก้อยนะครับผมพอออกก้อยขึ้นมาก็สบายนะครับตีเข้าไปได้เลยครับฝ่ายตรงข้ามก็เจ็บหนักนะครับผม สองพันสี่ร้อย นะ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเปลี่ยนจากมุกเป็นโจมตีเป็นสายเลมอนนะครับผมเป็น Magician Girl นะครับ อ่ากบแล้วก็เข้ามาในสนามนะครับตีเข้าไปนะครับ ฝ่ายตรงข้ามลงมานะครับผมกลายเป็นมีมาฮาโดโผล่มานะก็แค่นั้นแหละครับ ลงการ์ดมานะครับ อ่าเขา search การ์ดขึ้นมือนะครับ อ่าฉันก็ทำการ sac ทิ้ง search ขึ้นมืออีกทีนะครับ ตีเข้ามานะครับผมโดนอีกที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เข้า turn ครับกบสวรรค์กลับเข้ามาอีกทีนะครับผมรีมูฟครับกบนินจาเข้ามาสนามอีกรอบนึง อีกใบหนึ่งครับ deck นี้ลงง่ายอยู่แล้วนะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมพอเราลง The Light Ruler ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็หมอบ Reverse Trap ไปตาหน้าเนี่ยถ้าเกิดผมตีไปนะครับผมด้วยผลของการ์ดกับดักนะครับมันจะเปลี่ยนจากลบเป็นเพิ่มพลังตีผมก็จะกลายเป็นอ่า หกพัน นะครับผมนะ อ่าฮะจั่วทิ้งนะครับ อืมเสิร์ฟ Magician Girl อีกทีนะครับซึ่งถ้าเกิดตีไปได้ก็คือจบนะแต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเขาทำการใช้ Magician Fusion ระเบิดสนามก่อนนะครับผมพูดง่ายคือเราช้าเขาหนึ่ง turn นะครับตานี้ก็แพ้ไปนะถ้าผมได้มีโอกาสได้ตีหนึ่งตาผมก็ชนะนะครับ นะก็แค่นั้นใครครับผมเลี่ยงไปนะครับ อ่าตานี้พลาดถ้าแพ้ไปนะครับ อยากให้ดูว่า deck นี้มันลงง่ายแค่ไหนนะครับ การที่จะเอาไอ้พวกไอ้พวกนี้มันลงเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ง่ายๆนะเพราะพลังตีต้อง สี่พัน นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะรับมือกันง่ายๆนะครับ และบวกกับตัวพวกนี้เนี่ยมันไม่ตกเป็นเป้ามันตกเป็นเป้าแหละแต่มันสามารถ cancel ได้นะครับผมโอเบลิกนี่ไม่ตกเป็นเป้าเลยนะ อ่ะเห็นไหมครับผมขอแค่ขึ้นมือก็พอละ ฝ่ายตรงข้ามเป็นแบ็กวิงนะครับ อ่าเราลงมาครับผมสแวนฟ็อกนะครับผมเอากบสวรรค์ลงสารนะครับจากนั้นเอาเอฟเฟกต์ของสแวนฟ็อกขึ้นมืออีกทีนึงนะครับและทิ้งการ์ดครับผมลงสแวนฟ็อกอีกทีนึงและนำกบนินจาลงสนามอีกทีนึงนะครับหมอบการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับเรียบร้อย แบ็กวิงนะครับผมอันนี้ฝ่ายตรงข้ามน่าจะมือไม่ครบนะครับผมไม่มีแบ็กไววิงลงมานะ <coughs> ถ้ามีขึ้นมาก็สบายเรานะครับเข้า turn นะครับผมกบสวรรค์เข้ามาสนามอีกรอบ รีมูฟครับหนึ่งใบครับลงมาอีกทีหนึ่งรีมูฟอีกทีครับ ลงอีกใบหนึ่งครับ จากนั้นสามใบครับ Arcana Force the Light Ruler ครับ ผลออกมานะครับผมพอใช้เอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามใช้เคาน์เตอร์นะครับเราก็ระเบิดไปนะครับ และฝ่ายตรงข้ามก็เอา Blackwing Dragon เข้ามาในสนามต่อนะผมก็หมอบการ์ดนะครับผมตั้งป้องกันไว้ อ่าตีเข้ามานะครับผมโดนอีก สองพันแปดร้อย นะครับ เอาละเข้า turn นะครับผมเข้ามาในสนามตั้งป้องกันไว้นะครับผมหมอบการ์ดกับดักไว้นะครับผมการ์ดกับดักที่ผมบอกไว้นะทำให้ turn นี้ monster เรานะครับผมเลเวลธาตุน้ำต่ำกว่าสามจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ อ่าเข้ามานะครับมาคว่ำไว้หนึ่งใบนะครับผมเป็นฟลิปฟ็อกนะครับ ตีเข้ามาตีเข้ามาและโดนตีเข้ามาครับผมเราก็ดีดการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือไปนะครับฝ่ายตรงข้ามก็เคาน์เตอร์เราอีกทีแล้วนะครับ อ่าจั่วขึ้นมาครับเป็น Arcana ครับเอากลับเข้ามาในสนามอีกทีนึงนะครับ เราจะมี monster สามตัวยืนป้องกันไว้เรื่อยๆนะครับผมการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าเกิดเขาตีธรรมดาเนี่ยเอาเราไม่ลงแน่นอนนะถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ทำลายนะครับ อยากให้รู้ว่า deck นี้มันหนาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ พอเคลียร์เราได้ปุ๊บออกหัวนะครับผมเราก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับให้กลายเป็นก้อยนะครับ อ่าแล้วตีเข้าไปครับ สามพัน นะครับ ฝ่ายตรงข้ามแบ็คไววิ่งเพิ่งจะมานะครับผม ทำการบูชายัญเพื่ออัญเชิญ monster แบบปกตินะครับผม search นะครับผมตัวเกลเข้ามานะครับ ลงมานะครับผมใช้เอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับซึ่งก็ cancel ทิ้งไปนะครับตกเป็นเป้าหมายก็ cancel ทิ้งนะครับและฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่มีการ์ดให้ลงนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับผมกบสวรรค์ลงมาตั้งป้องกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดีมุกกบครับลงมาอีกทีหนึ่งทำการบูชายัญนะครับ ลง Arcana Force the Light Ruler อีกรอบหนึ่งนะครับผมตีเข้าไป สองพัน จบเกม ลงได้เรื่อยๆครับผม deck นี้ลงง่ายอยู่แล้วปัญหาคืออาจจะใช้ทรัพยากรเยอะนะในการลงซึ่งก็อันนี้เป็นเรื่องเจอที่เจอบ่อยนะแล้วก็เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากครับผมสำหรับพวก deck อย่างนี้นะพวก deck ตัวใหญ่อย่างนี้แหละ อ่าฮะ สำคัญจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมไอ้พวกตัวใหญ่ๆของเราแหละมันต้องขึ้นมือนะครับถ้ามันไม่ขึ้นมือเดี๋ยวเล่นลำบากฝ่ายตรงข้ามจิ้มมานะครับผมเราก็เปิดการ์ดหนีครับ อ่า เปิดการ์ดหนีเรียบร้อยนะครับผมไม่เช่นลบครับ search Circle ขึ้นมือนะครับ อ่าแปะ Circle นะครับผม search การ์ดมาเป็น Black Magician นะครับ ลงการ์ดมาตีเข้าไปนะครับ Flip Frog ดีดขึ้นมือนะครับ อ่าเข้า turn กบสวรรค์นะครับผมเข้ามาในสนามหนึ่งใบนะครับ กบนินจาครับอีกหนึ่งใบรีมูฟหนึ่งใบและกบนินจาอีกใบหนึ่งครับ และเรียบร้อยเอาสามตัวครับ อ่าฮะ อ่าลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับผม และตีจบเกมครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าฮะนี่กบ Swamp Frog นะครับ โอกาสครั้งที่สองนะครับ
มันแก่คาต้น แต่นี่เราก็เก็บมา เก็บมาแล้วก็มาแกะ
อ่าลงการ์ดให้เรียบร้อยนะครับ ลง Swamp Frog เอากบถมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เปิดการ์ดโม่ไปนะครับ อ่าฮะ ชิลคัสนะครับผม อ่าฮะเรียบร้อยนะครับผม กบเข้ามาในสนามอีกรอบหนึ่งนะครับผมเอฟเฟกต์ครับบิสจิตจับนะจังนะครับผมจัดนะโอเค อ่า อีกทีนึงนะครับผมไม่ทำงานนะครับมันถอยออกหัวสองครั้งอะยาก อ่ะกบมาครับ อีกทีครับ ลงโอบลิกครับ ตีนะครับผมคีโป้ครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องกันหนีไปเลยนะครับ มันค่อนข้างจะเปลืองทรัพยากรก็จริงนะแต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมในการลงนะครับ
ยัง
อ่าโอเคนะครับอ่ารีมูฟไปนะครับใช้เฟกครับบูเชีย monster สองตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทิ้งทั้งหมดนะครับ อือฮึ ลงมานะครับกลับเข้ามาสามอีกทีนึงนะครับผมตีเข้าไปนะครับ อันนี้เขาน่าจะ ต้องการจะระเบิดโอบลิกเราทิ้งนะแต่เขาคงลืมนะครับว่าโอบลิกเราไม่ตกเป็นเป้านะมันก็เลยกลายเป็นเรียกว่า fail นะครับผมพลาดนะ น่าจะเล็งเป้าที่เทพนะครับผมแต่ พลาดนะครับผมว่าเทพเราไม่โดนเล็งนะ ก็กลายเป็นว่าตีระเบิดกบไปนะครับโอเคมา เล่นจริงเลยดีกว่านะครับ โอเค เล่นกบจนขึ้นแรง <laughs> อือหือขึ้นอย่างนี้เล่นลำบากนะพี่ขอบอก หมอบการ์ดไปก่อนนะครับ หมอบอีกใบแล้วกันนะครับ ถ้ามือขึ้นอย่างนี้ลำบากนะ อันนี้คือเป็นเรื่องจุดอ่อนของเด็กกบจริงๆนะครับผมค่อนข้างจะใช้มือในการเล่นดวงแรกเยอะนะ จะรอดหรือเปล่านะครับฝ่ายตรงข้ามฟิวชั่นมานะครับ โอเคนะครับ ลงการ์ดมาติด Power Guardian นะครับ ตีเข้ามานะครับ ผมคิดว่าน่าจะปล่อยเข้าไปนะครับรอบนี้ไปวัดดวงกับการจั่วตาหน้าแล้วกันนะหรือยังไงดี ถ้าเปิดไปตาหนึ่งทีตาหน้ามันก็ไหวไหม ค่อนข้างจะลำบากแต่เปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ ให้เราอยู่รอดไปหนึ่ง turn ไปก่อนแล้วกัน อ่าทีนี้กบเราก็ไม่ตายนะครับ ถ้าเราเปิดได้ฟิปฟอกเราก็ไม่มีปัญหานะจั่วการ์ดมาหนึ่งใบครับโอ้อาคาน่าขึ้นมือเต็มเลยครับ อีแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับยอมดีกว่า มือมันขึ้นมาแย่เกินนะครับผมอาคาน่าขึ้นสามใบอย่างนี้เล่นไม่ได้นะครับ อันนี้พุ่งตรงน้ำแย่ที่สุดที่เคยเล่นเลย <laughs> การ์ดใน deck มีสามใบขึ้นมือครบสามใบครบนะครับ อ่ะมาดูกันต่ออีกรอบนึงนะครับ มันก็จะอย่างนี้แหละนะ deck กบมันก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าดวงเฮงก็เฮงเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเฮงดีหรือเฮงซวยนะครับผมก็ว่ากันไปตามสถานการณ์แล้วกัน โอเคครับการ์ดคุณปู่ครับ เข้า turn นะครับผม เราก็ไม่มีอะไรจะเล่นนะเว้ยกบเราก็มีตัวใหญ่แค่นี้ ใหญ่สุดห้าร้อยอ่ะ นายจะเอาไหมล่ะ <laughs> เรามีใหญ่สุดร้อยหนึ่งครับผมการ์ดคุณปู่อ่ะ ตีนะครับ
จ้ะ
เราต้องมี Swamp Frog หนึ่งตัวมาคอยทิ้งการ์ดนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ลงก่อนหรือเปล่า
ขายมะขามเปียก
ล่อเขามาตีเชียวนะเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โอ้ได้จั่วนะครับ มา ลงกายทิ้งทีนะครับแบมบูนะครับ อ่ะฮะ โอ้โหพุ่มตรงนะแบมบูนี่มือมันไม่ใช่ขึ้นกันง่ายๆนะ อ่าฮะ แม่งใหญ่กว่าเราอีก <laughs> เขาไม่สนใจอยู่แล้วนะเรื่องแบบนี้เขาจะจั่วอย่างเดียวนะครับ อ่ะเข้า turn นะครับผมจั่วการ์ดมาหนึ่งใบนะครับ อ่า การ์ดเวทมนต์ไม่ขึ้นนะครับผมมีแต่ monster ขึ้นทำไมตาสองตานี่มันมีแต่ monster วะ เอ้าลงไปตีก่อนแล้วกันนะครับ deck เราไม่มีแค่นี้จริง Counter Gate นะครับ เวทมนต์ไม่ขึ้นไงสองตาผ่านมามีแต่ monster ขึ้นนะครับ มันจะเหมือนตาที่ผมให้ดูแหละแพ้สามตาติดแพ้สี่ตาติดชนะสามตาติดนะครับ อ่ะตีเข้ามาเลยพี่ เปลี่ยนมือนะครับ ขอแค่ Swamp Frog ตัวเดียวเล่นได้เลย
มีเหลือก้อนเดียวนะ
ตีตัวนั้นเอา damage นะครับ
ก้อนสุดท้าย สามห่อยี่สิบนะนี่
อ่ะเข้า turn จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ อ่ะฮะ ลงไปนะครับ ลงไปทีนึงนะครับผมถ้าเราตีตรงนี้มันเป็นส่วนเร่งให้เอ็กโซเดียเขาขึ้นมือนะแต่ผมคิดว่าผมจะลงไปดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอใช้เฟกฟิกฟ็อกก่อนนะครับ แล้วก็หงายหน้าขึ้นมานะครับอ่าดีดการ์ดสองใบขึ้นมือนะครับ อ่าฮะหนึ่งใบนะครับอีกใบหนึ่งครับ อ่าฮะแล้วก็เอาไป
เป็นบาทจ้า
หนึ่งใบครับสองใบครับสามใบครับ The Light Ruler ครับ เอฟเฟกต์ออกมาเป็นหัวนะครับผมเราไม่เอาเราจะเอาก้อยนะครับ และก็ตีปิดเกมครับถ้าเข้าก็คือเข้า จบเกมอย่างว่องไวครับ อ่ะประมาณนี้แหละนะมันก็ลูกผีลูกคนนะครับผมอย่างที่บอกแหละก็มาดูกันดีกว่านะครับผมถ้าอยากจะจัด deck นี้ทำยังไงนะครับ
ทอนมาเออเพิ่มมา อ่าทอนมาหกเอ้ยเพิ่มมาหกบาทถูกไหม เดี๋ยวนะยี่สิบก่อนนะคิดก่อน เดี๋ยวป้าทอนให้ก่อนดีกว่าแล้วเธอจ่ายมายี่สิบ อ่า
อ่ะมาดูกันนะครับว่าถ้าจัด deck นี้ต้องทำยังไงนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับผมตัวอาคาน่าเนี่ยก็ไปฟาร์มกันที่ไซโอเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้หาไม่ยากนะครับตีไซโอก็ได้มาแล้วนะครับโอบลิกนะครับผมก็ทำกิจกรรมแหละนะครับผมได้อยู่แล้วนะครับผมไปทำเงื่อนไขกิจกรรมให้เรียบร้อยนะครับผมตัวสแวมฟ็อกนะครับผมอยู่ในชุดของไกอาเจเนซิสนะครับ กบสวรรค์นะครับอยู่ชุดของ Electric Overlord นะครับผม Flip Fox นะครับผมอยู่ในชุดของ Cybernetic นะครับ และก็กบนินจาของเรานะครับผมอยู่ชุดของ Cybernetic เช่นเดียวกันนะครับการ์ดกับดักนะครับผมอันนี้ได้จากการอัพเลเวลของซึนามินะครับผม อ่าให้มันเลเวลเต็มนะครับผม Limit Reverse ครับอันนี้อยู่ในชุดของอ่าดิชิโดนะครับผม Reverse Trap นะครับผมและสุดท้ายการ์ดโม่กองนะครับผม Needle Bug นะครับผมอยู่ชุดของ Lord of the Titan นะครับอ่าหากสนใจก็ไปลองจัดดูนะครับผมเท่ๆดีไปอีกแบบนะครับวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้ครับหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ